มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อาลัยพระนักเทศน์ชื่อดัง มรณภาพกระทันหันในกุฏิ ในท่าแปลก ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร้อยตำรวจเอกประเชิญพุ่มเพชร รองสวสอบสวนสภ.โกสัมพีนคร รับแจ้งมีพระภิกษุมรณภาพอยู่ภายในกุฏิวัดเนินกรวด หมู่ที่สี่ ตำบลลานดอกไม้ตก อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร โดยที่เกิดเหตุอยู่ภายในกุฏิเจ้าอาวาสวัดเนินกรวดพบร่างของพระครูโกวิทวชิราคุป หรือพระอาจารย์เข็มเพชร เอ็มอุทัย อายุ ห้าสิบสอง ปี เจ้าอาวาสวัดเนินกรวด นอนมรณภาพในลักษณะนอนหงายมือเกร็ง อยู่ภายในกุฏิหลังดังกล่าวนะคะ ตรวจสอบไม่พบร่องรอยการต่อสู้หรือว่าการถูกทำร้าย คาดว่ามรณภาพมาแล้วไม่ต่ำกว่า ห้า ชั่วโมงค่ะ จากการสอบถามพระวิชัยพรหมวาทอายุ หกสิบสี่ ปี พระลูกวัดใกล้ชิดกับพระอาจารย์เข็มเพชรเล่านะคะว่าปกติตนเองจะเข้ามาคอยดูแลช่วยงานพระอาจารย์ประจำ หากว่ามีธุระเรียกใช้ก็จะกดกริ่งเรียกตนเอง แต่วันนี้เงียบผิดปกติ จึงได้เดินเข้ามาดูที่กุฏิพบว่าพระอาจารย์นอนสงบนิ่งไม่ขยับ จึงได้จับตัวพบว่ามรณภาพแล้ว จึงรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจมาตรวจสอบดังกล่าวค่ะ ด้านพระสังฆาธิการพระลูกวัดญาติโยมผู้นำท้องถิ่น หลังทราบข่าวการมรณภาพของพระอาจารย์เข็มเพชรต่างพากันเข้ามาสอบถามสาเหตุดังกล่าว และร่วมถวายธรรมสังเวชต่อการจากไปของพระนักเทศน์ชื่อดัง ที่มีจิตใจมุ่งมั่นในการพัฒนาวัดวาอารามอยู่ตลอดเวลา สำหรับพระอาจารย์เข็มเพชรเป็นพระนักเทศน์ที่มีชื่อเสียงรูปหนึ่งนะคะ ที่มีผู้นิมนต์ไปแสดงพระธรรมเทศนาในรูปแบบของการเทศน์แหล่ทั่วประเทศโดยพระอาจารย์เข็มเพชรจะนำปัจจัยที่ได้มาพัฒนา ถาวรวัตถุภายในวัดอยู่ตลอดเวลาเป็นพระผู้ที่มีบรรดาศิษยานุศิษย์จำนวนมาก อย่างไรก็ตามนะคะ ระยะหลังหลายปีที่ผ่านมา พระอาจารย์เข็มเพชรอาพาธหลายโรค โดยเฉพาะเบาหวานที่ต้องรักษาตัวเองมาตลอดต่อเนื่องอาจจะเป็นสาเหตุ ให้พระอาจารย์เข็มเพชรอาการป่วยกำเริบและมรณภาพได้ค่ะ อาลัยพระนักเทศน์ชื่อดังมรณภาพกระทันหันในกุฏิ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ